ทำอะไรอยู่อ่ะไม่เห็นเปล่าหัน,น,นหดิ้ทุกคนหายเนี่อมากโอ้เนี่ยเหรอของหนูเป็นรูปเอลซ่าอืมอันอันที่มีหางเรนโบว์เอลซ่าเนี่ยออ <c oughs> <c oughs> เดียยวเดียเดียวเ,ยวเยวไม่ต้องวิ่งไม่ตองว่งวันนี้ลมดีปล่อยเชือกหน่อยปล่อยเชือกหน่อยปล่อยเชีลูปยเชือกไม่ต้องวิ่ง,งก็นั่นไงหมุน <laughs> ปลเชือกยาวๆสิลูก

ูเอซ่าเห็นแล้วหลังจากเล่นน้ำก็กำลังจะไปไม่ใช่ยังไม่ได้เลนะ่นน้ำไม่ใช่หลังจากเล่นว้าวรถน้ำเยอุกับตะเล็กดนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เยอุลร่างตัเดี๋ยวกันซินจะต้องมีอะไรต่อมีอะไรอีกเบอร์โทรศัพท์วย หวยแค่หวยแบบไปเนี้ยเอาพอได้หมดโอ้โหเบียยขาบโอ้ใอุ่กาอรกาลใจวะเนี่ยโอ้โหอแต่ขอให้ตัวเองมีความสุขนะคะอ้อยลูกเบียมันนีสิมันปกัน กันตเราจะรักกันอนตอนนี้เราก็ลดน้ำผู้หลับผู้ใหญ่เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เล่นว้าด้วยแต่ว่า บาใสหัวเต็มเลยค่ะอ๋อเขาก็ให้พรหนูไงตอนนี้น้องซีก็กำลังจะลงน้ําเหมือนเดิมนะเหมือนเคยเลยเอาอยัางเอาแล้วก็ไปแต่เดี๋ยวก่อน <c oughs> วันนี้พอแค่นี้บอกไว้บ้ายเพื่อนๆก่อน Goodbye